ท่านอ้นโพสต์ล่าสุดก่อนเตรียมบินกลับอเมริกาอ่านแล้วมีรอยยิ้ม ท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โพสต์รูปภาพชวนยิ้ม The Pad Thai War is over ก่อนบินกลับอเมริกาพร้อมท่านอ่องคืนนี้เวลาประมาณ 20.00 นาฬิกา โดยล่าสุดท่านอ้นได้โพสต์รูปภาพร่วมกับทีมงานไทยรัฐพร้อมเขียนแคปชั่นว่า The Pad Thai War is over The team from Thai Rat deliver delicious Pad Thai พี่ๆจากไทยรัฐเอาผัดไทยมาส่ง แค่ไม่กี่นาทีชาวเน็ตแห่กดไลค์เป็นหมื่นดีใจกับท่านอ้นที่ได้ทานเมนูโปรดอีกครั้งก่อนกลับไปอเมริกา ทั้งนี้บนทวิตเตอร์แอดวาสนานานุ่วมเปิดเผยว่าในวันที่ 15 สิงหาคมนี้เวลา 02.00 นาฬิกา ท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์และท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์จะเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว หลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางมาที่ประเทศไทยได้ระยะหนึ่ง ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายในรอบ 27 ปี ทั้งนี้ท่านอ่องกล่าวว่าตนมีความตั้งใจที่จะกลับมาประเทศไทยใหม่อีกครั้ง เพราะอยากเป็นศาสตราจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ของไทย หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญ พร้อมจะช่วยโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นพี่ชายก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่